ถุงหนึ่ง
เออ
บ่เอาให้เด็กน้อย
ไออีได้ใจสิกินยังลูก
กินยังเค้กกัน
และเธออยากอยู่หาเฮ้ย ซื้อหาก็ โอ้
อยากให้มีพัด
หูประจำป่นจิหล่อเป็นเปะเปะ
บีตัวน่ะบีปลายมันน่ะติ
กัดกิโลใจ
อืม
กูนี่มึงชื่อว่าไปกินอยู่
ไผสิกินอยู่ในสาย
ในตู้เย็นอยู่เนาะ
หาไปไว้ตู้เย็นฮะอยู่ในผู้พอ
เออ
ตั้งสเลงเง่งอยู่ในเตียงค่ะ
จังหวะมันก็เน่าเนาะ
อืม
เจ้าว่ามันสิกินเจ้า
บาดมันเออบ่กินกะยามันบาดยามมันเช้า
มันจะเป็นผัดกะเพราพี่น้อง
แม่ยังบอกเว้ยเหรอ
มันไปแห้งอันนั้นอันนี้ มันกินข้าวอะไรเด้
มึงอย่าเห็นมัน
มันอยากจ้ำ
ยังละว้าไฟหายละลูก แมวแมวแมวไฟหายลูก ไฟหายเหรอ ว้าลูกก็นุ่งส่งใหญ่เลยนะ
ห่วย
นี่เขาจะกินนะ
โอ้ยละลูก
อ่าพี่น้อง อาหารมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มันเค็ด
ลุกขึ้น
ก็จะมีประมาณนี้ เอามานั่งลูก
สุดงาม
เฮ้ย ลูกเจ้า
มาเลยไหมลูกเพื่อนเพื่อนเพื่อนอุ้ย
พ่อใหญ่โก้ไม่ใช่หรอบอกกินข้าวนะบ่
มึงอ่ะ
เอ้า
ว่าละ
ลาลาเบิ่งเบิ่งสับพอเช็ดมือให้ก่อนลุกลุกก่อน
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อ หายย่อแล้วไงไร
แก่กันไปอึ้งกระถึก
ขี้มูกนี่นะ
แก่กันไปอึกกระถึกหนึกน้องพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ตั้งอยู่พี่ก่อนเด้อพี่น้องบ่ค่อยอยากเห็นแจ้งปานใด
น้องโอเจียวแม่ว่าซั่น
ย่างเจียวยายเงิงยังตำอยู่
กินข้าวกันเด้อมันได้แซ่บแล้วไง
เออผักกะหล่ำลืมเอามาช่อยใส่เนาะนาง
ช่วยใช้
ใส่หนึ่งฮะ
คือมั่วเลยวะ
เราไปจัดการ
มันมั่วพี่น้องเอ้ยเสียนกล้องก่อน จากมาตรฐานพี่น้องเออข้างนี้ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย เพิ่มแสงโดยการเปิดแฟลชแจ้งขากปัญญังบัดนี้
มามาอยู่หันแล้ว
เอายัง
แซ่บอยู่หาม
สบายดีป่าลุง
บ่ได้กินแตะเฮิงเลยนะหาม
มาหยังบ้าน
อืม อืมอืมอืม
เออมาเบิ่งใกล้ๆห้อยเสียงโลก
มาดีพี่น้องเขาครับพี่น้อง
ลงมาเบิ่งเฮีย
ไปดีพี่น้อง
คืองาน
หลายอันจะบ่วง สองปากก็ อยากจะช่องบ่วงข้าวเดียวบ่
น่าสวยแท้เดียวนะ
อืม
เอาออกเมียโลด เอาถ้วยเก่านะ
อืมอะไรยัง วันจันทร์เลยเนาะเขาโรงเรียนนะ
อืมจ้า
น้องอีได้ขึ้นห้องปสามเซยพี่น้อง <laughs> ขึ้นแบบงงๆ ขึ้นแบบบ่เป็นหนังสือ
มันใหญ่ฮะ หน้าไปที่สว่างนะ
เขาบอกจับมันเข้าไปที่สว่างบ่
ก็ชอบไปไปก็บอก
อืม
ไปโรงเรียน
พาแล้วหกสาม
รถที่
เป็นปสี่
รถที่ไป
อืม รู้ว่ายังมีหมูอยู่เนาะหมูรุ่นเดียวกันน่ะ
มันอยู่ของพ่อชอบมาพี่แล้ว
อืม
อ๋อ อ๋อไปแล้ว
ยิ่งค่ำเนี่ย
นี่ข้ามไปนะบอก
ไปนะโบ
อืมมันไม่ได้บอก เป็นจากการถามมันอยู่ครับ เจ้ามาหาบอกอีไม่น่าบอกบอก
ทิ้งข้ามมัน มีขึ้นปสี่บ่คือขึ้นปสามขึ้นปสี่ต้องหักไป ต้องหักไปเขาอยู่นะบ่โลก
ไม่ขึ้นห้องแบบงงๆ
ตูดมาให้แม่เขา
ตัวบ้านตัวบ้านพี่
ที่ลอยวะ เพื่อหายไปบุญ
เจ้านะ
เรื่องบ่บุญเนาะ
เสสวนน่ะ มันเป็นยาจีน มันสวยขับถ่าย
เฮ้ยชวนใส่
อาจจะกินเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อ
มันเป็นยาจีนมันสวยขับถ่าย
หน้ามันนะ
อืม
เจ๊ชวนกับบ่ชื่อมัน
อืม
มันมาแต่ไส
มันคล้ายๆกับของกินคนจีนคนเวียดให้บอกกินสมุนไพรมีกลุ่มผู้
ยาลดไขมันได้
เขาตำหมกผิดใส่เนาะ
ซื้อมา
ท่านผู้บ่มักก็ว่าคิ้ว
ในบุ้งหมอยังไม่ป้า
มันกระเพเนาะ
อืม
หลุดไขมันบ่
เขายันเขายันอีแม่กินบ่ได้กระเพ
กินว่ากินได้แล้วมากินได้ของปอ
ไขมัน
โอ้ยกับแบบเขากินน่ะแหละหลุดบ่บอกว่าหวานน่ะนะแม่
อืม
เออกูว่าให้เพิ่นกินก่อนดูกับมันบ่ผิดกระเพาะอะไรเฮาสิเอาไปกินว่ะ เออเพิ่นว่าเพิ่นสิกินก่อน
คอยนั่งเรื่องเสือวงสร้างสร้าง
อีหมูเต็มแก่
มันดีบ่
หมดนะ
มันตัวแกะมันคือเห็น เนาะ
เลยโทษถามอีพอหรือบ่เป็นไง
อืมกูก็โทรนี่กว่า พอมึงก็บ่ได้โทรได้
กล้องจะกล้องเด้อ
ข้าวอีนางบ่เหี่ยคือข้าวไป
โอเค
อืม กราบสบายดีพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บ
โอ้กินกับหม้อล่างเออหม้อเนาะจะพวก
ไม่ขึ้นปสามเลยปสามหมดทั้งร้อยอ่ะ
ลาออกยังยาก
นับไปนับมาไปลืมซ้ำว่า ทำไปทำมาลืมจ่อย มันใหญ่อะเขาเอาขึ้นซื้อ
ได้พี่นาไปน้ำหนอง
พี่นาเขาบ่ทันหับเด้ออีจิเลย
อืม
เป็นไงเอ้ย
แล้วปีก็หา
ทำมาสี่ปีเลย
อันใดไปเรียนน้ำหนองกับใครแล้ว
ผมเอาชวนพวก เนี่ยเดี๋ยวเจ็บเลยจะไปได้ใช่
กลางเว้นมันบ่เจ็บเลยว่ะกลางเว้น
เท่าไหร่ ฮะ
เฮ็ดถือกระเซ้าเนาะแม่
ว่าตัวยอมเพิ่นคักเลยว่าพวกหวานเลยว่า พระหวานดิ
คันหาผ้าวาน
เออยอมบ่ไรอย่ามาหลายบาทเลยนะ ว่าลุบหลู่หลาย ว่าประมาท ว้าย พ่อใหญ่รับเราว่าชื่อน้อยชื่อใหญ่โพ้นเราเบิดแล้วเราอ่ะ
เพื่อนเขาเนาะ
หลังเถือกเจ็บแอวหลังเถือกเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหัวเข่าเราอ่ะ อ่า เขาเป้าเบิดแล้วเราลำมาเราเห็นได้หอยมันห้องน้อยเฮ้ยไม่โพดเลยจ้ะ ว่ามันหลบไปตำบ่เราอ่ะ ห่วยจักแล้วไปถามเขาว่ะ อ่า คนอยู่นั่นแหละเอาย่อมโลดเลยจ้ะ อืม ฮะนั่นแหละจ้ะเจ้าละกินข้าวแล้ว เอาไปเช้านี่บ่
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
เออ